หนิง ปณิตาเปิดบ้านเขาใหญ่สุดอลังจัดปาร์ตี้วันเด็กสวยยิ่งกว่าโรงแรม-รีสอร์ทหนิง ปณิตาครับเปิดบ้านสุดอลังการที่เขาใหญ่จัดปาร์ตี้วันเด็กให้น้องณิรินท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่ห้อมล้อมด้วยขุนเขาตกแต่งบ้านอย่างมีสไตล์ครับสวยโรแมนติกจนคิดว่าเป็นรีสอร์ทครับ เป็นนักแสดงมากความสามารถที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานครับสำหรับสาวหนิง ปณิตาซึ่งทุกวันนี้ครับเธอก็ไม่ได้อยู่แค่เบื้องหน้าอย่างเดียวยังผันตัวไปเป็นผู้จัดละครอีกด้วยครับอีกทั้งสาวหนิง ปณิตานั้นยังทำธุรกิจความสวยความงามกับเพื่อนๆซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับนอกจากนี้ครับหนิง ปณิตายังมีลูกสาวคนเก่งอย่างน้องณิรินครับสาวน้อยจอมแก่นที่ชอบเมาส์คุณพ่อกับคุณแม่เป็นที่สุดทำเอาแฟนคลับฮาไปตามๆกันเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆทั้งนี้ครับสาวหนิง ปณิตาครับก็ได้รวบรวมกำลังทรัพย์จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองครับสร้างบ้านสุดหรูสไตล์โมเดิร์นตกแต่งด้วยกระจกรอบบ้านบนพื้นที่ขนาดใหญ่ที่เขาใหญ่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่ห้อมล้อมไปด้วยขุนเขา มองเห็นความเขียวขจีอยู่ภายนอกทั้งสวยทั้งบรรยากาศโรแมนติกขนาดนี้ครับทำเอาหลายคนเข้าใจผิดนึกคิดว่าเป็นรีสอร์ทหรือโรงแรมที่ไหนได้ครับเป็นบ้านของสาวหนิงนั่นเองล่าสุดครับสาวหนิงน้องณิรินครับและก็ครอบครัวก็จัดปาร์ตี้วันเด็กที่บ้านแห่งนี้ครับแสงสีจัดเต็มมีวงดนตรีมาร้องมาเล่นกันอย่างสนุกสนานซึ่งน้องณิรินก็ได้ขึ้นเวทีจับไมค์ร้องเพลงโชว์อีกด้วยแถมถึงมีนักร้องรุ่นใหญ่อย่างกบ ทรงสิทธิ์ ปั่น ไพบูลย์ครับชรัส เฟื่องอารมย์และตั้ม สมประสงค์ไปร่วมร้องเพลงในงานนี้อย่ารอช้าครับตามไปชมความสวยและอลังการของบ้านหนิง ปณิตากันเลยดีกว่า เป็นอีกหนึ่งช่องทางดีๆนะครับที่คุณจะสามารถติดตามข่าวสารและอัปเดตข่าวไปพร้อมๆกันกับเราครับอย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแสดงออกทางความคิดเห็นกันนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ